Birthday ค่ะ
อ่า
มาวันนี้จุ๊บจุ๊บกัน
เอาไม่ได้ตากแดดขนาดนั้นเลย
เอา
ไม่ได้ไปลุย
กล้องไม่ชัดโอเค
ขอบคุณครับมามีกัน
เชิญ เดี๋ยวขอบคุณครับ
ไม่เกี่ยวอะไรวะ
เก่งมาก
กี่ขวบครับ
แกเลยกี่คนแล้ว
หอมแก้มแบบนี้ยังไม่ได้หอมแก้มแบบนี้เลยหอมแก้มแบบนี้ใหม่ one two three เร็ว อ่ะ
เสร็จแล้ว
โอ
30 รอบ้แล้ว
ผลไม้เจได้อะไรกินอ่ะ
โอ้
เอาได้ถึงแบบอ่ะ นั่นแหละกลับไปผมนอนไง
มิสซิบอล
ต้องเป็นเพื่อน
ไปผมนอน
เหรอถ้าเป็นเสื้ออยากได้ไหม
เบาเหมือนเสื้อเลยนะ
วู้ ดีใจอ่ะ เย้
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ผิดทีมไปไหนวันนี้เป็นทีมไอรอนแมน
โลกกัปตันอเมริกา
ชุดไอ้ป๊อปอายป่ะ
บอกอ่ะ อันนี้กัปตันอเมริกา
อ่ะแล้วนี่ของป๊า
อันนี้แกให้อันนี้ของป๊าไป
Happy Birthday
ค่ะ
อย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดิทำไงก่อนนะ
ได้อะไร
ฮะแล้วกับป๊าหรือเปล่า ฮะ ทำไงเดี๋ยว ฮะ ทำไงทำไง หอมแก้ม
เก่าบริจาคได้เลยบอก
10 ทีบ้าง นับด้วย
รายการต่อไป
แกะเดี๋ยวมาถ่ายต่อ ขอบคุณครับสวยๆไม่เห็นถอยไปไกลๆหน่อย
ขอบคุณครับ
แกะดู
สวย
ถาม
ว่าพรุ่งนี้จะชวนตุ๊กไปช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าเนี่ยที่ไหน ไม่รู้ว่า
ต้องเป็นนะต้องเป็นเพื่อนแน่ๆรู้
แล้วถ้าเป็นเสื้ออยากได้ไหม
น่ามันต้องเป็นแน่ๆ
ใส่ได้ ก็มีเว็บไซต์ ที่ขาย
เย้
เต้นเต้น หรือเปล่าคืออะไร
อะไรเนี่ย
มันคือเวลาปล่อยพลังไง
ต้องทำให้
มามีทำให้ดูสิ
มีทำให้ มีจะสอน
มามีทำให้ดูแกะดีๆให้มามีแกะให้ เดี๋ยวดูมาแกะนี้ก่อนสิ แกะเขานี้ก่อน เดี๋ยว
มาได้รู้แล้ว
ต้องหน้ากากด้วย นี้ปล่อยพลังปล่อยแสงได้นะข้อมือบิดออกอะไม่ได้หันหน้ากากก่อนหน้ากากแล้วแมวอยู่ไหนไปหยิบเร็ว ไปหยิบหน้ากากแล้วแมวก่อนเร็ว
มันแตกกันเนี่ย
ได้ใช้ได้อยู่เหมือนกัน พร้อมยังใส่หน้ากากใส่หน้ากาก ได้อย่าไปอ้ามันอย่าไปอ้ามัน ใส่มาโอ้โห นี่ ตุ๊กดูรัดคอให้เขาด้วย ใส่เร็วใส่เร็วเร็วเดี๋ยวจะปล่อยพลังเต็มชุดแล้ว
โอ้ต่อไปฮาวายไฟ
ฮะ อะไร
ไม่นอนที่หอน่ะ บ้าสิ ทำไม
เขาทำไงวะ เขาใส่ด้านไหน
อ่ะก็ดูสิ
อ๋อใส่ฝ่ามือ
ใส่ฝ่ามือเดี๋ยวมามีทำให้ดู
โอเคมีใส่ให้มีใส่ให้
นั่นแหละ
มันไฮโซมาก
อ่ะเร็ว
แย่
เดี๋ยวจะมีพลังแล้วมือขวามือขวามือซ้าย
ของฟ้าเราแย่งซีนแบบนี้มากเลย
มือขวามือซ้าย
คว่ำมือคว่ำมือ
อ่ะแล้วใส่เข้าไปในนั้นดิ ถูกเดี๋ยวทำให้ดูก็นี่ไงไอรอนแมนมันทำท่านี้ไง
เดี๋ยวทำให้ดู ถูกแล้วนี่ไงนี่ไงทำอย่างนี้ไง
มันทำท่านี้ไงถูกป่ะ
เดี๋ยวทำให้ดู
จำได้ป่ะ
ไม่นิ้วโป้งอยู่นี่จะทำให้ดูเนี่ยทำแค่นี้ แล้วก็ใส่ข้อมือ ทำให้ดู
ยังไม่เชื่อแบบนี้ โอ้โห
อันนี้ก็จะเป็นชุดไอรอนแมนเนี่ย
เออแล้วเดี๋ยวโมเดลชักออกโมเดลคว่ำมือก่อน
เดี๋ยวเราไม่ได้ปล่อยพลัง
แต่มันเป็นสงครามที่แก่รัฐตาย